แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาอัปเดตโครงการเงินดิจิทัลเฟสที่ 3 บุคคลทั่วไปนะคะ ใครได้เงินบ้างมาเช็คสิทธิ์ ลงทะเบียนแอปทางรัฐ รับเงิน 10,000 บาทล่าสุดวันนี้ อัปเดตโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส3สำหรับบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะคะ มาเช็คคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินหมื่น โดยรัฐบาลคาดว่าจะสามารถแจกเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนได้ โดยการเปิดระบบแอปทางรัฐหรือซูเปอร์แอปในไตรมาส 2 ของปี 68 โดยคนไทยจะได้ใช้เงินกันทั่วหน้านะคะ ทีนี้มาดูคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเฟส 3 คนทั่วไปใครที่จะได้รับเงินนะคะ เบื้องต้นจะต้องเป็นประชากรที่มีที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ สัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก่อนวันที่ 16 กันยายน 2567 ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาท สำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน 500,000 บาท ข้อมูลในวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะคะ ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐนะคะ นี่คือเกณฑ์สำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เบื้องต้นยังคงเป็นเกณฑ์นี้อยู่นะคะ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ รัฐจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตปี 2568 เปิดระบบแอปทางรัฐ โดยจะเปิดระบบแอปทางรัฐ หรือซูเปอร์แอปไตรมาส 2 ของปีนะคะ แจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 เฟส 3 คนทั่วไปจะจ่ายเงินในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2568 โดยแผนพัฒนาระบบแอปทางรัฐหรือซูเปอร์แอปคาดการสามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 นะคะ ทั้งนี้ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะว่า โดยนายกได้ย้ำว่าเฟส 3 บุคคลทั่วไป มีการวางแผนไว้ว่าจะให้ในรูปแบบของเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะเกิดขึ้นในปี 68 แน่นอน ส่วนมีคนถามว่าทำไมไม่ให้เป็นเงินสด ต้องยอมรับว่าให้ใช้เงินสดมันง่ายดี แต่ว่าความตั้งใจแรกตั้งแต่ทำนโยบายนี้คือการให้แบบดิจิทัลวอลเล็ตเพราะเป็นเครื่องมือเชื่อมรัฐบาลกับประชาชน อย่างไรก็ดีนะคะ นายกรัฐมนตรียืนยันแล้วว่าจะได้ใช้เงินหมื่นแน่นอนในรูปแบบของดิจิทัลวอลเล็ตภายในปี 2568 นี้